โอเคครับก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมเพจพี่เอ็มนะครับผมวันนี้นะครับพี่เอ็มก็มาเจอเว็บใหม่อีกแล้วนะครับผม เว็บการันตีนะครับทำขึ้นเพื่ออยากให้น้องๆทุกคนมีรหัสดีๆเล่นในราคาถูกนะครับผมมีสุ่มท่าปักธงมี ID ทุกช่องเลยครับสุ่ม ID โหดนะครับมี ID ทุกช่องสุ่ม ID หมัดนะครับมี ID ทุกช่องสุ่มท่าปักธงโอกาสได้ 50% นะครับสุ่มรหัสฮิตรวม ID FF นะครับผมสุ่มเพชรคุ้มกว่าเติมเองนะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวพี่เอ็มจะสอนสมัครสมาชิกเลยนะครับผมสามารถสมัครสมาชิกผ่าน Facebook ได้นะครับผมแล้วก็รหัสผ่านครับเดี๋ยวพี่เอ็มใช้อันเก่าไปเลยครับผมใช้อันเก่าไปเลยแล้วกดใช้ไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับถ้ากดสมัครสมาชิกได้มันจะเด้งเข้าสู่ระบบเลยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่เติมเงินนะครับนี่นะครับผมสามารถเติมผ่าน Gift Voucher ได้นะครับผมสุ่มไม่มีเกลือนะครับสุ่มท่าปักธงมี ID ทุกช่องนะครับสุ่ม ID โหดนะครับผมสุ่ม ID หมัดนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะครับนี่นะครับผมก็จะเป็น ID ปักธงนะครับมีเซิร์ฟนอกมีท่าปักธงเซิร์ฟเวอร์นะครับผมมีท่าปักธงแล้วก็มี ID ปักธงเท่า3วันแล้วก็7วันแล้วก็30วันนะครับผมใช้ครั้งละ99เครดิตนะครับสุ่ม ID หมัดสุดโหดนะครับผมนี่นะครับก็จะการันตีได้ ID เลยนะครับผม ID ท่าซองนะครับ ID ท่าปักธงนะครับผมหมวก F หัวค้างคาว AK นะครับผมท่าสกา MP นะครับผมใช้ครั้งละ99เครดิตนะครับสุ่ม ID หมัดนะครับนี่นะครับผมก็จะเป็น ID หมัดนะครับผมก็ ID 5 หมัดนะครับ ID 1 หมัด 2 หมัดนะครับ3 หมัดแล้วก็4 หมัดแล้วก็5 หมัดนะครับผมมันเป็นของผู้หญิงนะครับสุ่มครั้งละ99เครดิตนะครับนี่นะครับผมก็เป็นของสุ่ม ฟรีฟายนะครับผมสุ่มท่าปักธงโอกาส 50% นะครับนี่ก็มีเกลือนะครับผมหมุนได้ครั้งละ29เครดิตนะครับผมสุ่มรหัสฮิตรวมของ DFF นะครับนี่นะครับก็มีเกลือนะครับแล้วก็มีรหัสนะครับผมรหัสปักธงเลยนะแล้วก็สุ่มเพชรผมกดเติมเองนะครับนี่นะครับผมก็มีเกลือนะครับแล้วก็มีเพชรนะครับผมต่างๆนะครับสูงสุดก็ 10,000 เพชรนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าเพจกันเลยนะครับโอเคครับเราก็มาอยู่กับหน้าเพจการันตีแล้วนะครับผมเว็บเปิดใหม่นะครับเปิดใหม่จริงไหมนี่นะครับผมผู้ติดตาม100กว่าเองนะครับผมนี่นะครับก็มี22ชั่วโมงที่แล้วนะครับผมสุ่มไม่มีเกลือใช้แค่100บาทการันตีได้ ID ไปเล่นในครั้งเดียวนะครับผมนี่นะครับกดหัวใจกดถูกใจเพจมี ID มาแจกเร็วๆนี้นะครับผมถ้าใครอยากจะไปดูนะครับผมเดี๋ยวพี่เอ็มจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นเว็บเปิดใหม่มันพิมพ์หาใน Google มันยากนะครับก็สามารถกดลิงก์พี่เอ็มไปดูได้นะครับผมถ้าใครอยากสุ่มก็สามารถสุ่มได้นะครับเราเจอกันคลิปหน้านะครับผม
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなく。